สภาพม้านั่ง รอรถเมล์นะคะ ก็จะปูไปด้วย หิมะ ราว หิมะก็มาเกาะราว ราวก็จะเย็นแล้วค่ะคราวนี้ นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ จะหนาวมาก นี่ค่ะ ดูนะคะเราจะมือปักให้ดู มันก็จะนุ่มเหมือน มาปั๊มลายมือไว้ตรงนี้ค่ะนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Madam Kapi ไม่กลัวหนาวมาแล้วค่ะ ตกวันที่สองนะคะ ให้ชมบรรยากาศทางนู้นค่ะทางนู้นที่ มีต้นไม้เนี่ยทางนั้นเดินไปที่ทำงานของมาดามนะคะ เนี่ยดูบรรยากาศ ดูเมฆ พร้อมที่จะตกนะคะ วันที่สองก็ขนาดนี้ ถ้าวันที่สามวันที่สี่ก็คงจะเล่นสกีได้ค่ะคิดว่านะ นี่มาดามในมาในมาดหมวกแดง ส่องบรรยากาศให้เพื่อนๆชมกันนะคะตั้งนั้นถนน รถวิ่งค่ะก็เลยเป็นสีดำๆหน่อย รอยล้อรถ หนาวไหมคะ ส่งความหนาวไปให้ทุกคนนะคะ ฝากความคิดถึง รักษาสุขภาพกันทุกๆคนนะคะ วันนี้ที่เฮลิเซาติดลบสี่ค่ะ หนาวมากค่ะ หนาวยังไงก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ นู่นทางนี้ก็มีบ้านคนนะคะเดี๋ยว สายให้ดูบ้านคนทางฝั่งทางนี้ แต่ก็ขาวไปหมดนะคะบ้านคน นู่นค่ะ ก็จะ ขาวไปหมด ตอนนี้แค่วันที่สอง เดี๋ยวถ้ามันเยอะๆมาดามจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ ส่งความเย็นไปให้คนที่ร้อน จะได้หายร้อนนะคะ มารับเอาไปนะคะ Madam Kapi Tanner ขอบคุณทุกคนมากนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนนี้ ไม้กันสั่นก็ช่วยเราไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> พูดตลกตลกไปงั้นแหละกันนะคะ <laughs> เวลามันสั่นขึ้นมาอะไรก็ช่วยไม่ได้ ท้องฟ้าก็จะมีหลายสีนะแปลกจริงๆเลย ก้อนเมฆข้างบนก็พร้อมที่จะถล่ม อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ค่ะหิมะตก มาดามก็ไม่ได้ไปหาเห็ดแล้วค่ะ เข้าไม่ได้แล้ว เข้าไปต้องหนาวตายนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ